ตอนแรกว่าคันบ่เจอผมสิบ่ซื้อมันบ่
ครับอยากมาเห็นครับ
<laughs>
ขันบ่พอแล้วผมบ่ซื้อที่รถแล้วว่าขันสั้นผมสินัดเพิ่นมาแล้วผมสิแถมแม็กแม่ยางไม่ให้แล้วว่ารถบ่ต้องล่าง
อ่า
ล่างตอนที่ว่าเสียเล่มารีวิวแล้วก็เปลี่ยนแม็กใหม่ผมค่อยล่างรถให้ผมแล้วว่าถามใจโบ้
เออ โอ ยสุดยอด FC ของแกโอ้โหก่อนนะครับ <laughs> นี่ครับพี่มาซื้อเงินสด
ครับ
มาสดเลย
ครับซื้อสดครับ
เอา เงินมาจากไหน
กลับมาจากเกาหลีครับ
โอ้โหมาจากเกาหลีเฮ็ดงานอย่างจักปีครับ
14 ปีครับ
14 ปีมาซื้อคันไหนครับ
นั่น
เอาไอ้อายุจักปีแล้วนี่เพื่ออะไรเฮ็ดงานเกาหลีได้จักปี
38ครับ
เอาไปได้จักปี
ไปแต่20กว่า
อ๋อ
บ่ได้อยู่บ้านเลยทีนะ
อยู่เกาหลี 20ว่าเกาหลีได้อยู่บ่
เว้าได้นิดหน่อยครับ
<laughs> โอ้ไปอยู่โดนจนขาวจนคุยเกาหลีเนาะหน้าตาปานเกาหลีได้ไอ้ดิ
แม่น
ไอ้มาแต่ไหนจังหวัดไหน
อยู่กุมภาวะเนี่ยครับ
เอาบ่ไกล
ครับ
แล้ววันนี้มาเอาคันนี้มันว่าเท่าไหร่นี่เซลล์ตาลของสาขานาดีใช่ไหม
เราขาย500,000ครับ แต่ว่าลูกค้าขอส่วนลดนะครับ ให้ที่470,000ครับเสียเลี่ให้ส่วนลด
อ๋อ แล้วคราวนี้เห็นว่ายังบ่พอใจช่วงล่างของเดิมๆไม่ชอบอยากได้ช่วงล่างอันไหน
อยากได้ให้มันนิ่มกว่านี้ครับใช่
ไปได้ทุกหมองเลยครับห้ามไปอู้หมูหยอง <laughs> อ๋อพูดเลยต้องไปหาพี่หมูหยองสิไปหาไอ้หมูหยองยินบ่
ครับครับ
หมูหยองดูเคสดีวะเนี่ยเดี๋ยวจะส่งคลิปให้หมูหยองดูนะ
เออ ส่งให้มีส่วนลดพิเศษนะครับ
พิเศษด้วยนะพี่เขามาซื้อสดอยู่นี่
ให้เฮีย โทรหาหมูยองให้นะ
นะเดี๋ยว จะขี่ไปอยู่สาขาอุดรเนาะไปแต่งช่วงล่างต่อที่สาขาอุดรของหมูหยองจะส่งคลิปนี้ให้หมูหยองดูแล้วหมูหยองลดให้ราคาพิเศษนะบวกเพิ่มเด้อให้ถูกๆเด้อถูกกว่าปกติเด้อเอาพี่เฮ็ดยุคเกาหลีเฮ็ดงานอย่างอยู่ไหนครับ
งานโรงงานอะไหล่รถยนต์เนี่ยครับเป็นฝาไอ้ประตูเปิดทางในมันนะครับ
อ๋ออยู่นั่นตลอด14 ปีเลย
ครับ
โรงงานเดียว
บอกกันง่ายไปง่ายมากเลยครับ
ย้ายไปย้ายมาเอิ้นว่าเป็นผีน้อยหรือถูกกฎหมาย
ดีครับ พี่น้อยครับ เป็นพี่น้อย
<laughs> แล้วได้ดีป่ะตอนนี้กับตอนนั้น
ดีครับ บ่ต่ำก็7 6 7 หมื่นได้ครับแต่ละเดือน
อ๋อ โอ้โหก็ถือว่าแต่บอลก็ลำบากป่ะ
8 หมื่น บ่ครับใช้ชีวิตปกติคือจั่งบ้านเราเลยครับอยู่หั้น
แต่คิดฮอดบ้านป่ะ
ก็คิดฮอดอยู่ครับ
อ๋อไปกลับบ่หรือว่าอยู่นั่นยาวเลย
บ่อยู่นั่นยาวเลยครับบ่ได้กลับครับบ่ได้กลับมาเทื่อ
10 กว่าปี ป๊าดเอานี่แหละครับก็คือว่าถ้าใครอยากมีรายได้ดีก็ต้องยอมรับความคิดถึงบ้านหน่อยกลับเข้าไปเจอโรงงานดีนะบ่
เจอครับเจอโรงงานดีก็มีโรงงานบ่ดีก็มีเราก็
บ่ดี
บ่ดีเราก็เปลี่ยนย้ายหนีออกได้ครับเพราะว่าเราเป็นผีน้อยจั่งใดเขาต้องการแรงงานอยู่แล้วครับเกาหลีตอนนี้
อ๋ อถ้าผีน้อยคือว่าถ้าบ่ผีน้อยจะแพงกว่านี้บ่รายได้
ครับมันสวัสดิการมันสิดีครับพวกโรงบาลพวกอิหยังนี่มันสิดีกว่า
แปลว่าอุดรบ้านเฮานี่
บ้านเรา
ไปเกาหลีเบอร์หนึ่งของประเทศมันวะ
แม่นครับไปไสถามก็มีแต่อยู่จังหวัดใดอุดรอุดรอุดร
ไป ไม่ได้บ้านเฮาทั้งนั้นอุดรนี่เบอร์หนึ่งได้ไปเกาหลี
ครับอุดรนี่ ทุกประเทศอะครับที่ออกจากบ้านไปผมคิดว่านะ
แม่นบ่ครับ
อุดรขอนแก่นหนองคายหลายขนาดครับ
นี่แต่ไปพี่เพิ่นก็ถือว่าไม่ต้องซื้อผ่อนไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเก็บเงินซื้อสดเลยจบใช่ไหมอนาคตข้างหน้าบ่ฮู้เนาะแต่เขาสดๆจบเลยมันเป็นของเราไปเลยไงเอานี่เปลี่ยนแม็กให้ไหมยังไม่ให้บ่ครับนี่
ครับ ครับเปลี่ยนแม็กอย่างใหม่ให้
อ๋อเปลี่ยนแม็กใหม่ยังใหม่ให้ไหนช่างมาดูช่างเปลี่ยนฮะ
ย่างใหม่ครับ แม็กใหม่ย่างใหม่ครับ
อ๋อเปลี่ยนแม็กใหม่ยังใหม่ให้ลูกค้า
โชคใหม่ด้วย
โชคใหม่ด้วย
โชคไม่ได้ขอนะครับ อันนี้ให้
อ๋อ <laughs> เอาเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยดูภายในโอ้คันนี้มีสเกิร์ตรอบคันฝาคาร์บอนโอเค ภายในก็ถือว่าสะอาดสะอาดใช้ได้นะ รถแลนจากโลนี่เซลล์ตาล
20,000ครับ
20,000กว่าโล
20,000 โลครับ
โอ้โห ก่อนมาซื้อมือสองไอ้ได้เบิ่งมือหนึ่งบ่บ่ได้ศึกษาเลยบ่มันจักบาท
บ่ได้ศึกษาเลย
มือหนึ่งประมาณกี่บาท
มือหนึ่งก็
ประมาณ800,000แต่รถวิ่งไป20,000โลก็ถูกลงไป300,000แต่ว่ามือหนึ่งจะต้องไปเสียนี่เองอีกนะ อันนี้เขาไม่ได้ให้นะ อีก20,000กว่าบาทนะ
แล้วก็สเก็ตก็ต้องทำเอง
เออต้องทำเองเพิ่มอีกนะนี่อย่างนี้นี่ต้องมีหลายตังค์นะหลายหมื่นนะ ตอนแรกว่าคันบ่เจอผมสิบ่ซื้อมันบ่
<laughs> ครับอยากมาเห็นครับ
ตอนแรกลงรถมา
เออ
สวัสดีครับ ลูกค้าติดต่ออะไร ผมมาหาเสี่ยเล่ครับเสี่ยเล่อยู่บ่
อืม
ผมก็เลยว่าผมลูกน้องแล้วผมขายรถให้เรา
อืม
อยากขันบ่พอแล้วผมบ่ซื้อที่รถแล้วว่า
เฮ็ดจังไดเราคือซื้อตอนแรกบ่เห็น
ผมก็เลยว่าขันสั้นผมดีนัดเพิ่นมาแล้วผมสิแถมแม็กแม่ยางไม่ให้แล้วก็เขามาใส่วันจันทร์เด้อสิได้พ่อเสี่ยเล่
อ่า
แกก็เลยตกลงซื้อ
<laughs>
จริงๆแกดูรถ4 โมงเย็น
เออ
จ่ายเงินเสร็จ5 โมงแล้ววันนั้นรถก็บ่ได้ล้างให้เราเด้
เออ
รถว่ารถบ่ต้องล้าง
อ่า
ล้างตอนที่ว่าเสี่ยเล่มารีวิวแล้วก็เปลี่ยนแม็กใหม่ให้ผมค่อยล้างรถให้ผมแล้วว่า
โอ้สุดยอด FC ของแกโอ้โหก่อนนะครับ <laughs> นี่เซลล์ก็เก่งด้วยนะถือว่าเซลล์เก่งนะเออเซลล์ขายให้ได้ด้วย
ขายรถ 30 นาทีขายรถได้
เออเก่งเก่งเก่ง <laughs> โอเคขอบคุณไอ้ครับไอ้ขอบคุณครับพี่ซื้ออย่างนั้นลืมถามซื้อเลย
ซื้อเป้ครับ
ชื่อเป้นะอยู่กุมภาวะเฮ็ดหยังตอนนี้อยู่ได้อาชีพหยังอีกบ่อยู่บ้าน
ยังว่าท่าน
อ๋อ
เริ่มต้นเลยครับ
อ๋อมาเอารถก่อนแล้วค่อยว่าจะเริ่มต้น
ครับ ครับ
กลับไปอีกบ่ครับ
บ๊อบได้ไป
อ๋อโอเคนะตอนไหนถ้าเกิดว่ามีอาชีพใดไหมอยากให้ผมไปซอยรีวิวโทรบอกผมนะโอเคครับขอบคุณครับหมูหยองอย่าลืมนะพี่เขาจะไปแต่งด้วยนะลดให้ราคาพิเศษด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ